สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับต่ายเนาะช่วงนี้วันหยุดยาวนะคะต่ายพาทุกคนมาพักผ่อนนะคะนี่ค่ะ ที่บ้านสวนนะคะของพี่สาวต่ายเองค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ มีทั้งสระน้ำนะคะ ฝั่งนู้นเป็นต้นมะพร้าวค่ะ นู่นเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ที่พี่สาวปลูกไว้เนาะมองเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวต่ายจะเอียงกล้องไปนิดนึงนี่ ทางนู้นเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ส่วนที่ต่ายนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นศาลาริมน้ำนะคะ เป็นบ้านพักริมน้ำเนาะนี่ค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ เด็กๆเด็กๆทำอะไรกันอยู่ นี่เด็กๆนั่งเล่นกันอยู่นะคะฮานาลีเอาของเล่นมาเล่นนะ วันนี้หยุดยาว วันนี้วันอาทิตย์นะคะ หยุดยาวไม่ได้ไปไหน เนี่ยค่ะ สระน้ำรอบๆนะ อยู่ใกล้ๆกับศาลานี่นี่ค่ะ เนี่ยเป็นตัวบ้าน ไม่ใช่ศาลาแล้วสิ <laughs> จะพูดผิดนะคะ เป็นตัวบ้านอยู่ริมสระแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอีกมุมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสระน้ำและนี่นี่สระน้ำนะคะ แบบว่าเป็นบ้านริมสระอย่างนี้เลย
ใครมีสกูตเตอร์บ้าง
อ่าเอาสกูตเตอร์เอาของเล่นมาเล่นนะ แล้วต่ายก็กำลังนั่งกิน น้ำมะพร้าวนะคะ ซื้อมะพร้าวมากินค่ะ โหลมเย็นดีมากเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะมานั่งอยู่ริมสระแบบนี้บรรยากาศดีมาก แล้วก็กินน้ำมะพร้าวนะคะต่ายได้กิน ตัวตัวน้ำอ่ะกินไปหมดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะเนื้อกินกันค่ะ นี่เนื้อมะพร้าวนะคะ เอาช้อนมาพร้อม อืม ลมเย็น ลมเย็นตลอดเลยอะค่ะ เนื้อมะพร้าวแบบอ่อนมากนะ อาลี่เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม เมื่อกี้อาลี่กินลูกมะพร้าวกินเนื้อมะพร้าวหมดไปคนเดียวเลย อ้าวหั่นอาปาก อืม ไป
เติมน้ำมันหน่อย
เอาเติมพลังเติมพลัง
อ่า
<laughs> เติมพลัง โอเค นี่ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไตจะพาเดินชมนะคะ บริเวณบ้านสวนเนาะ อันนี้เป็นของพี่สาวค่ะ ซึ่งบ้านสวนของพี่สาวเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านต่ายเลยค่ะ อยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งกิโล เอาอีกไหมคะ
ยัง
เอาอีกไหมครับท่าน อืม โอเค อืม มามองกล้องด้วยเหรอ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูสวนกันค่ะ
กล้องอยู่ตรงไหนตรงตรงนี้
ค่ะ เวลาเย็นๆนะ ช่วงนี้คือช่วงเช้านะคะ เกือบเกือบเที่ยงแล้วประมาณ สิบโมงกว่าๆ เกือบ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะมีแดดแรงสักนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นนะคะ นั่งอยู่ริมๆตรงนี้นะคะ ห้อยขาลงไป มองสระน้ำนะคะ มันก็เพลิดเพลินสบายใจดีอีกมุมนึงค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนู้นเป็นต้นมะพร้าวนะคะ นี่แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ
ยังมีบันไดด้วย หนูที่ตรงนี้มีบันไดด้วย
อ้าว อะไรนะ อ่า ใช่ใช่มีบันไดด้วย มา เดี๋ยวเราเดินไปดูสวนกันลูกมา
เดี๋ยวว่ากัน
ทางนู้นเป็นสวนไผ่นะคะ ที่ต่ายเคยมาตัดหน่อไม้ค่ะ ทางนู้นเลย นี่เป็นสวนไผ่นะคะ มุมนู้นเลย เป็นมุมของต้นไผ่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นเอ่อพยุงนะคะ พยุงต้นสักยางนาค่ะ วันนี้แม่มาด้วยนะคะ แม่กำลังนั่งอยู่ และที่ต่ายชอบอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ก็คือทางนี้น่ารักมากเลยนะ ที่พี่เคยได้ทำไว้ค่ะก๊อกน้ำ
ที่ร่มอ่ะ อันนี้ร่มค่ะ
ไหนดูดิล้างมือดูสิลูก อ่าดูตัว
สามารถอย่างนี้นะ
นี่อ่ะก๊อกน้ำอ่างน้ำน่ารักมาก
สามารถ กดตรงนี้ได้ด้วยเปลี่ยนเปลี่ยนที่
อะไรนะลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ด้วย
อ่า เปลี่ยนเป็นเป็นแบบหัวฟู่เหมือนฝักบัวก็ได้ใช่ไหม อ่านี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะก๊อกน้ำที่อ่างล้างมือนะคะ
ต้นไม้เป็นที่นั่งได้ด้วย
ทำจากไม้นะแบบนี้
ต้นไม้ได้ที่ต้นไม้เป็นที่นั่งได้ด้วย
ล้างมือสักหน่อย
มา
จ๋า
เดี๋ยวรีบสิ
อะไรลูก
เนอะ เย็นนะ
<laughs> มีความอยากรีวิว ต้นไม้เป็นที่นั่งได้ โอเค เนี่ยร่มรื่นมากเลยนะคะ วันหยุดแบบนี้นะ เรามาเล่นกันที่บ้านสวนของพี่สาวนะคะ ร่มรื่นไหม ร่มรื่นเนาะ ทางนี้ก็เป็นตัวบ้านนะคะ นี่เป็นโต๊ะม้าหินนั่งเล่นนะ แล้วทางนี้ก็จะเป็นตัวบ้านสวนค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า เดี๋ยวเรามานั่งตรงศาลารับลมเย็นๆกันดีกว่า เดี๋ยวเรามานั่งกินเนื้อมะพร้าวกันต่อนะคะ มาแกะเนื้อมะพร้าวกินกันต่อ
อืม
เด็กๆ เด็กๆกินด้วยใช่ไหมอ้ำ เด็กๆอยากเข้ากล้องด้วยเหรอ ใช่ไหม
อืม
อย่าแย่งกันสิรู้แล้ว อืม
อืมตัวนั้นจุดเด้ง
อืม ถ้ามีน้ำตาลนะคะ จะกินอร่อยมากเลยนะ
นอนดูเห็นไหมมันก็นอน ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะ
แต่ชอบกินหวานนะคะ ถ้าเป็นเนื้อมะพร้าวจิ้มน้ำตาลน่ะ อร่อย
มีที่นอน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นมากนะ วันนี้ก็เลย อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาดูกันบรรยากาศดี
ตูเปิดไม่ได้
อ่ะลูกอ่ะ ไหนอ่ะ เอาไหม
ต้องป่องล็อกนะฮั่นอ่า
มีอีก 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 ไม่ต้องแย่งกัน อืม อืม เด็กๆวัยกำลังซนเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ หมดแล้วเหรอ เอาอีกเหรอ
มีอีกนะ
อ่า อันนั้นหมดแล้วลูก เหลือลูกนี้
เอา
อ่ะ
กิน
ฮั่นเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ฮั่นไม่เอาแล้ว เอาอีกไหมครับ ไม่เอา อยากมาดู อยากมาเข้ากล้องเฉย
น้ำ
ๆอ๋อ น้ำอยู่ในรถลูก ไปเอาน้ำได้เลย
มาม่า
หมดแล้วนะคะ อืม มา บ๊ายบายก่อนเร็ว
อืม
หมดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ พามาชมบรรยากาศสวนสวยๆค่ะ ของพี่สาวนะคะ แล้วก็มานั่งชิลๆนะคะ รับลมเย็นๆในช่วงวันหยุดนะคะ นั่งกินเนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็นั่งกินขนมไปเรื่อยเปื่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อืม
สวัสดีค่ะ
อื
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว
ม
สวัสดีก่อนเร็ว
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <chuckles>